แพทริเซียยอมรับสามีเปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่มีลูก เล่าสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เริ่มต้นชีวิตคู่ไปได้อย่างสวยงามมาโดยตลอดระหว่างนางเอกชื่อดัง แพทริเซีย กู๊ด กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้าน โน้ตวิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์ ทั้งคู่นั้นแต่งงานและมีทายาทด้วยกัน1คน เราก็จะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารัก ไฮโซโน้ตมักจะทำคลิปน่ารักน่ารักของลูกและภรรยา มาอวดให้โลกรู้ว่าครอบครัวน่ารักมาก จนหลายคนชื่นชมเลยทีเดียวค่ะล่าสุดสาวแพทริเซียก็ได้ออกปากชมสามีออกสื่อที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆ โดยได้บอกว่า นางแฮปปี้มากเลยนะที่ลูกค้าติดต่อไป นางตั้งใจทำ TikTok และไม่คิดว่าจะมีคนสนใจจ้างรีวิว แล้วก็รับและบอกว่านี่แหละค่าเทอมลูก เขาก็พยายามจะทำ เขาสู้มาก เขาเปลี่ยนไปเยอะค่ะ หนูบอกเลยเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไม่เคยเห็นภาพเขาทำขนาดนี้มาก่อน เขาก็เป็นนักธุรกิจเหมือนเดิม แต่มีช่องทางให้เห็นมากขึ้น เพื่อลูกจริงๆ เพื่อเมียไม่รู้ แต่ว่าเพื่อลูกแน่ๆเลยค่ะ เขาจะมีบัญชีนี้ไว้ให้ลูกโดยเฉพาะ ถ้ามีงานรีวิวของเขา เขาก็จะเอาไว้ให้ลูก เขาตั้งใจทำมากเลยนะ ตั้งใจถ่าย ตั้งใจตัดต่อ